ชาวราศีธนูและลัคนาธนูที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังอยู่กับการรอคอย การติดต่อจากใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า แล้วก็การรอคอยนี้เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกอยากยอมแพ้ จนบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกกับสถานการณ์ที่มันนิ่งเงียบขนาดนี้ และในขณะเดียวกันชาวราศีธนูและลัคนาธนูคุณกำลังอยู่กับภาวะของความคิดมาก หาทางออกไม่เจอไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหากับความสัมพันธ์นี้ยังไงดี รู้สึกอึดอัดมันหมดทุกอย่างเลย แล้วก็ฟุ้งซ่านด้วยทำได้แค่จำใจอยู่นิ่งๆ และความสัมพันธ์นี้มันเงียบงันมาก ใครที่อยู่ในภาวะนี้นะคะ ชาวราศีธนู คลิปนี้เรามาดูดวงไปพร้อมๆกัน เปิดไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะว่า ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มอ่านไพ่ไปพร้อมๆกับคุณเลยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกรานะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งเลย ว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวมการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรดมีวิจารณญาณในการรับชม แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีธนูและลัคนาธนูคนโสดก่อนเลยนะคะว่า ความรักของชาวราศีธนูคนโสดเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ ควีนถ้วย จริงๆควีนถ้วยเป็นการบ่งบอกว่าตัวตนของชาวราศีธนูและลัคนาธนูในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะมีความเซนซิทีฟมีอารมณ์อ่อนไหว หรือว่ามีความคิดที่ลึกซึ้งกว่าช่วงที่ผ่านมาหรือว่ากว่าปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยด้วยความที่พอกลายเป็นคนที่อ่อนไหวหรือเซนซิทีฟเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าในหัวของคุณเนี่ยมันมีแต่เรื่องให้คุณต้องคิดมากทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องราวในชีวิตในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไพ่ judgment ไพ่ judgment คือไพ่ของการป่าวประกาศ การพิพากษา เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูและลัคนาธนูคนโสดเนี่ยน่าจะโสดมานานเลยแหละ หรือว่าต่อให้มีคนเข้ามามันก็เหมือนกับว่าไม่สามารถเปิดตัวได้ไม่สามารถชัดเจนได้ในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ judgment ต่อให้คุณจะไม่ออกไปไหนเลยออกไปแค่เซเว่นหน้าปากซอยอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะเจอความรักครั้งใหม่ เพราะว่าไพ่ judgment มันเป็นไพ่แห่งการบ่งบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณกำลังจะต้องมีการริเริ่มการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ หรือว่าการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นั่นเอง ซึ่งไพ่ judgment เนี่ยคนที่เข้ามาจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เปิดเผยได้ เปิดตัวได้ ทั้งในโลกโซเชียลแล้วก็โลกของความเป็นจริงนะคะ และคนที่เข้ามาจะมีความเด็กกว่าคุณ มีความอายุน้อยกว่าคุณนะคะ รวมถึงไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Dick เป็นการบ่งบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาหาคุณก่อน เขาจะเข้ามาจีบคุณก่อน หรือเขาเป็นคนที่หยิบยื่นมิตรภาพดีๆค่ะ ให้กับชาวราศีธนูและคณาธนูก่อนนั่นเอง และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician The Magician คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยไม่อินกับความรักในโลกออนไลน์ แต่ไพ่บอกว่ายิ่งคุณไม่อินเนี่ยคุณไม่อินแบบไหนคุณจะได้เจอแบบนั้น อะไรที่คุณไม่ชอบคุณจะได้เจอ แต่สุดท้ายคุณจะยอมรับคนที่เข้ามาได้เอง เพราะฉะนั้นก็อย่าเปิดใจนะคะอย่าปิดใจ <laughs> ขอโทษทีค่ะ อย่าปิดใจให้ลองเปิดใจดูนะ และไพ่ The Magician เป็นการบ่งบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็มีความสามารถหลากหลายด้านนะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress นั่นหมายความว่าคนที่คุณรอคอยกำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูต่อกับชาวราศีธนูและคณาธนูที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิชาวราศีธนูและคณาธนูที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ขอดูอดีตก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Wands Five of Wands จะหมายถึงการขัดแย้งแบบระยะยาวก็ได้นะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการทะเลาะกันแบบยาวนาน ทะเลาะกันแบบต่อเนื่อง และไพ่ควีนเหรียญ ควีนเหรียญคือคำพูดของเขา หรือการกระทำของเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆครั้ง มันทำให้คุณฝังใจ หรือคุณจดจำทุกการกระทำของเขาได้นะ ในทุกๆครั้งที่มีการขัดแย้งกัน แต่ต่อให้ขัดแย้งกัน คุณก็ยังเดินหน้าไปด้วยกันอยู่ดี ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญนั้นหมายถึงการแบบร่วมสร้างหรือร่วมเดินหน้าในความสัมพันธ์เนี่ยไปด้วยกันอยู่ดี ต่อให้จะมีการบอกเลิกกันหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ ทีนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยมันหมายความว่า คุณยังคงเดินหน้าความสัมพันธ์ทั้งที่ภายลึกๆในใจอ่ะ มันเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดความเสียใจเกิดขึ้นแล้ว และสุดท้ายแล้วมันก็จบที่การตัดสินใจจบความสัมพันธ์นั้นไป ซึ่งการจบความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมันก็ยังสร้างบาดแผลกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีธนูลัคนาธนูที่มีประเด็นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วย 9ถ้วยคือไพ่ของคนโสดนะคะ แต่เป็นคนโสดที่อยู่ได้แล้ว แล้วก็รู้สึกเหมือนชีวิตดีขึ้น การใช้ชีวิตของคุณคุณสามารถออกสังคมได้เป็นปกติ คุณสามารถพูดคุยกับทุกคนได้แบบปกติ แต่ภายในใจอะลึกๆยังขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman The Hangman คือการยึดติดการรอคอยการที่ยัง move on ไม่ได้ ภายนอกดูเหมือนเข้มแข็งดี แต่ภายในใจไม่โอเคเลย และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor The Emperor เป็นการบ่งบอกว่าเขายังคงมีอิทธิพลต่อจิตใจคุณ คุณยังคงให้เขาเป็นที่หนึ่งในใจ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าคุณยังยึดติดกับเขา และณตอนนี้มันกลายเป็นว่า อารมณ์ความรู้สึกของคุณมันแย่มาก มันหนักมาก งานก็หนัก แล้วก็ภาระทางด้านจิตใจของคุณมันก็หนัก อารมณ์ความรู้สึกของคุณมันดูดิ่งดูดาวมากณปัจจุบันนี้นะคะ และไพ่ต่อมาขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันผูกพันกันมานาน แต่ทีนี้เนี่ย ในขณะที่คุณดิ่งอ่ะพอไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานั่นหมายความว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีการเริ่มต้นไปแล้ว ซึ่งถ้าให้ดูจากไพ่น่าจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเขาเนี่ยแหละ มีการแบบเริ่มต้นใหม่ขึ้นไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งเดิมๆหรือคนเก่าๆนั่นเอง หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ เขาเลิกกับคุณ แล้วก็กลับไปคบคนเก่า หรือว่าคนที่คุ้นเคยอาจจะไม่ใช่แฟนเก่าก็ได้ แต่อาจจะเป็นเหมือนแบบไปคบกับเพื่อนเก่าหรือคนคุยเก่าของเขาอย่างเงี้ยค่ะ มีสิ่งเก่าๆเข้ามาเกี่ยวพันพัวพัน คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมซะส่วนใหญ่ค่ะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hierophant นั่นหมายความว่าคุณคาดหวังอะ ลึกๆเหมือนคุณคาดหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีใครบางคนแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ได้นะคะ เรามองว่าหลักๆเลยจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์นี้ที่เป็นปัญหาคือความสะสมความหมักหมมเกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์มากกว่าที่แบบ เกิดจากการกระทบกระทั่ง การไม่เซฟกันในเรื่องของคำพูด และสุดท้ายมาลงเอยด้วยการกลับไปหาคนเก่า คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดลึกๆของทั้งคู่นะคะ แล้วก็มาดูว่าเดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ขอดู energy ของคุณก่อนนะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนเหรียญควีนเหรียญเป็นการบ่งบอกว่าคุณยังยึดติดกับเขาอยู่นะ แต่ภายนอกอะคือคุณมีภาระหรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องดูแล อาจจะหมายถึงว่าคุณเป็นเจ้านาย คุณมีลูกน้อง คุณมีสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้น คุณเลยต้องทำตัวเหมือนกับว่าคุณเข้มแข็งแข็งแรงดี Three of Cups งานเฉลิมฉลอง เรามองว่าแล้วก็ทุกวันนี้ชาวราศีธนูคือจำเป็นต้องเจอผู้คน ต้องออกสังคม ต้องเข้างานรื่นเริงอ่ะ คุณจำเป็นต้องมีความสุข คุณจำเป็นต้องหัวเราะ ทั้งที่การใช้ชีวิตของคุณกว่าจะผ่านไปแต่ละวันนี่คือค่อนข้างเหนื่อยนะ และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่9ถ้วย นั่นหมายความว่าภายนอกคุณดูเหมือนมีความสุขดี ภายนอกคุณดูเหมือนคนที่เข้มแข็ง แต่ภายในใจของคุณเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายแล้วก็ไม่นิ่งเลย ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณยังคาดหวังอะว่าคุณจะผ่านมันไปได้ คุณยังคาดหวังว่าคุณกับเขาจะยังสามารถกลับมาจับมือกันได้ ทั้งๆที่ในใจลึกๆอะตอนนี้ของคุณเนี่ยรู้ดีว่าตอนนี้ความสัมพันธ์คือมันมีปัญหาใหญ่แล้วนะ มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ ไพ่ใต้สำรับ ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกไม่พร้อมกับการที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันกับเขาอีกแล้ว ทีนี้เรามาดู energy ของเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles แสดงว่าจริงๆเขายังรู้สึกเห็นค่าความสัมพันธ์นี้อยู่นะ มีความลังเลว่าจะก้าวต่อไปดี หรือควรจะไปเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ดี ตอนนี้ตัวเขาเองก็อยู่ในภาวะที่ว่า <coughs> วุ่นวายใจ วุ่นวายทั้งเรื่องงาน วุ่นวายทั้ง อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ในใจ ตัวเขานะตอนนี้ค่ะไพ่หนึ่งดาบ ต่อให้เขาจะเป็นคนพูดบอกตัดเองหนึ่งดาบมันคือการที่แบบเคลียร์แบบชัดเจนเหมือนจะจบหรือเขาพูดออกมาเองว่าเขาแบบไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ลึกๆแล้วเขาก็ยังวุ่นวายใจอยู่ค่ะ ลึกๆแล้วไพ่ The Wheel of Fortune เขาก็ยังคาดหวังว่าถ้ากลับมามันอาจจะดีกว่าเดิม แต่อีกใจหนึ่งไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover เขาก็กำลังจับมือกับใครอีกคน ตอนนี้เรามองว่าเขากำลังอยู่ในภาวะที่มันสับสน ลังเลวุ่นวายใจทำตัวไม่ถูก เขาแค่พยายามอยากจะพาตัวเองหลุดพ้นจากบรรยากาศที่มันแย่ๆ หรือไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ค่ะ เขายังไม่ได้ลืมคุณไปซะทั้งหมด ลึกๆยังคาดหวังการกลับมา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เหมือนมีการเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆไปแล้วอะเป็นคนใหม่หน้าเดิม คราวนี้เรามาดูบทสรุปกันค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ความรักของชาวราศีธนูและลัคนาธนูที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วย ถ้าคุณเนี่ยเคยอยู่กินด้วยกันต่อให้คนบางคู่เนี่ยคือไม่ได้แต่งงานกันน่ะแต่ว่าทดลองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วอะ ก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แต่ทีนี้เนี่ยไพ่7ไม้เท้าอะคุณต้องลดแรงกดดันในความสัมพันธ์เนี้ยให้ได้ด้วยนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาว่ามันน่าจะมีการ ชอบออกคำสั่งกัน มีแรงกดดันในความสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาแรงกดดันมาลงใส่กันอีก มันก็จะกลายเป็นว่า คิงดาบก็จะเจอคำพูดที่ไม่ดีซึ่งกันและกันอีก เจอข้อบังคับในความสัมพันธ์อีกทำให้ต้องมานั่งเสียใจกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกอะค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ชาวราศีธนูและคณาธนูเดือนกุมภาคือโอกาสในการกลับมาเคลียร์กลับมาดีกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ยังอยู่ในช่วงเวลาของการแบ่งรับแบ่งสู้ปรับตัวแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำชาวราศีธนูและคณาธนูนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีธนูและคณาธนูบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Change and Progress นั่นหมายความว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะตอนนี้มันกดดันคุณทั้งคู่แหละ มันทำให้คุณทั้งคู่ต้องรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อออกไปจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆนะตรงนี้ เพราะฉะนั้นแรงกดดันระหว่างคุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ต้องมีการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่บอกว่าจริงๆมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยถ้าจะกลับเข้ามาเจอกันคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทั้งคู่แค่ต้องการความสงบอะค่ะ แต่ว่ามันอาจจะผิดพลาดกันไปได้ในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไพ่เลยบอกว่าอย่าคาดหวัง follow your dream คุณอย่าคาดหวังความรักที่สมบูรณ์แบบ คุณคาดหวังความรักให้มันอยู่ในบรรทัดฐานแห่งความเป็นจริง แล้วคุณจะปรับตัวเข้าหากันได้ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้นะคะ เป็นการบ่งบอกว่าให้คุณน่ะมองกันและกันเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนตัวตนของกันและกัน แสดงว่าคุณต้องมีมุมมอง หรือนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่มันสุดโต่งพอๆกัน เพราะฉะนั้นลองปรับปรุงแก้ไขได้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันยังโอเคอยู่ ถ้าคุณจะกลับมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ปรับตัวสุดท้าย ต่อให้กลับมา ถ้าคุณไม่คิดจะปรับตัวกันนะ สุดท้ายต่อให้กลับมา ก็จะต้องห่างกันออกไปอยู่ดี เพราะมันมีแรงกดดันแรงบีบบังคับในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีธนูและคณาธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 สำหรับใครที่เข้ามาดูวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ